สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดสมาชิกกลุ่มของ Facebook นะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวเรารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับแล้วเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับ อ่าแล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกเลยเนาะ <coughs> อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับแล้วเริ่มไปที่ขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครสมาชิกเนาะตรงนี้นะครับเราเข้าไปเลยนะ อ่าตอนนี้นะครับเขาจะใส่ข้อมูลนะครับ เพื่อเป็นการสมัครสมาชิกเนาะตรงนี้จะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับมันต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้เนาะแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมเนาะเราก็เอารหัสที่เราสมัครสมาชิกเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้เลยนะอ่าแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับจะเด้งเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์เนาะด้านซ้ายมือนะครับจะมีเมนูให้เราใช้งานตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่เมนูแรกเลยเนาะก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับ อ่าเราเลื่อนมาดูด้านบนนะครับด้านบนจะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานเนาะจะมีแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับอ่าทีนี้ครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มเนาะแพลตฟอร์ม Facebook ก็อยู่ตรงนี้นะครับให้เราเลือกไปเลยเนาะ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนแล้วแล้วนะครับให้เราเลื่อนมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ อ่าตรงนี้ครับเขาจะมีหัวข้อให้เราเลือกปั๊มนะครับเห็นไหมมันจะมีหัวข้อหลายตัวให้เราเลือกใช้เลยนะครับทีนี้นะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับทำตามผมได้เลยเนาะอ่าทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่เมนูเอ้ยขออภัยครับมาที่หัวข้อ เพิ่มคนเข้ากลุ่มตรงนี้นะครับอ่าให้เราเลือกหัวข้อนี้เลยเนาะ อ่าที่มาช่องต่อไปคือช่องบริการนะครับ อ่าทีนี้ครับมันจะมีสองตัวบริการให้เราเลือกใช้งานนะครับสองอันนี้ครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับผมก็จะบอกข้อมูลให้กับคุณผู้ชมฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะอ่ามาที่ตัวแรกครับก็คือเป็น Facebook นะครับเพิ่มคนเข้ากลุ่มเนาะความเร็ว หนึ่งร้อยเค ต่อวันนะครับความเร็ว หนึ่งร้อยเค ต่อวันที่เขาที่เขาเขียนไว้นะครับก็คือเป็นความเร็วที่ยอดจะขึ้นให้เราเนาะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นตัวรับประกันอ่ารับประกันด้วยนะครับสิบห้าวันเนาะแล้วก็รับประกันว่ายอดจะไม่ลดลงนะครับหลังจากที่เราปั๊มแล้วเนาะ อ่ะส่วนตัวนี้ครับจะเป็นราคาเนาะอ่ะส่วนตัวที่สองจะเป็น Facebook เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับอันนี้จะเป็นความเร็ว ห้าเค ต่อวันนะครับอันนี้ก็จะอ่าช้ากว่าตัวด้านบนเยอะเลยนะครับเห็นไหมแล้วก็แต่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นรับประกันเยอะกว่าตัวด้านบนเนาะตัวนี้จะรับประกันทั้งสามสิบวันเลยนะครับแล้วก็เหมือนกันเนาะก็คือรับประกันว่ายอดจะไม่ลดลงหลังจากที่เราปั๊มแล้วเนาะตรงนี้ก็จะเป็นราคานะครับเห็นไหมราคาก็จะแพงกว่าตัวด้านบนนะครับนิดหนึ่งเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับเลือกเลือกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมต้องการที่จะใช้บริการตัวไหนเนาะ อ่าผมก็ถือว่าถ้าคุณถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่รู้จะเลือกตัวไหนก็เลือกตามผมก็ได้นะครับผมจะเลือกเป็นตัวแรกเลยแล้วกันเนาะตัวนี้เนาะเพราะว่าราคามันถูกดีนะครับ แล้วก็เร็วด้วยเนาะอ่าทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับเราไปต่อได้เลยเนาะมาตรงช่องลิงก์ครับอ่าสำหรับคนที่ถึงช่องลิงก์แล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้ากลุ่มของเราเนาะแล้วก็ copy ลิงก์กลุ่มของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยนะ อ่าทีนี้มาดูตรงช่องปริมาณตรงช่องปริมาณก็คือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับมันก็จะมีขั้นต่ำบอกนะว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่ก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะ อันนี้มาดูตรงช่องตรงช่องเวลาเฉลี่ยค่าบริการนะครับสองช่องนี้ครับแล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรเนาะเพราะว่าเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้นะครับหลังจากเราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อนะครับ เราจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีข้อมูลรายละเอียดที่เราใส่ไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านครับรอสักครู่ในการดำเนินงานเนาะ อ่ะก็เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับก็คือเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนอะว่าเราซื้อ หัวข้อบริการถูกหรือเปล่าหรือว่าใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่าครับอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราซื้อเมื่อกี้นะครับก็เช็คให้ดีนะครับว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าเนาะแล้วก็ลิงก์ครับเราใส่ลิงก์ถูกถูกหรือเปล่าเนาะวิธีการเช็คลิงก์ก็แค่กดไปที่ลิงก์ได้เลยเนาะมันจะลิงก์เข้าที่หน้าที่เราใส่ลิงก์ไว้นะครับอ่ะส่วนด้านขวานะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเอ้ยขออภัยครับด้านขวาจะมีช่องสถานะบอกเนาะว่าตอนนี้ครับเว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็คือตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงรอดำเนินการก็แต่ระหว่างรอดำเนินการผมจะไปเมนูต่อไปแล้วก็เลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าเมนูเติมเงินนะครับจะมีสามเออจะมีหกช่องทางเลือกใช้งานมีช่องทางแรกสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางสองโอนเงินนะสลิปช่องทางที่สาม TrueMoney Wallet ช่องทางที่สี่อั่งเปา Wallet ช่องทางที่ห้าคริปโตช่องทางที่หก Perfect Money นะครับส่วนด้านขวานะครับจะมีประวัติการเติมเงินเนาะอ่าส่วนด้านบนนะครับจะมีคำแนะนำให้เราดูด้วยเนาะแล้วส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปจะขออภัยครับอาทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้ากลุ่มของเราก่อนเนาะว่าตอนนี้ครับยอดสมาชิกของเรามันขึ้นหรือยังเนาะตอนนี้มียอดสมาชิกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกคนนะครับเดี๋ยวเรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดขึ้นหรือยังเนาะ อ่าตอนนี้นะครับยอดสมาชิกกลุ่มของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ยอดที่ขึ้นมาก็คือสี่ร้อยห้าสิบสองคนเลยนะครับโอ้โหขึ้นมาตั้งสามร้อยกว่าคนเลยนะคุณผู้ชมเนาะ ได้มาโคตรเยอะเลยนะครับอ่าโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่ะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะอ่ะเรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่าแล้วคุณผู้ชมนะครับมาดูตรงลิงก์ตรงนี้เนาะถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมเนาะก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะ อ่าตอนนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสาธารณะให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับส่วนด้านขวานะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะ อ่าโอเคครับทีนี้เดี๋ยวให้เรามาที่เมนู อ่ากลับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับแล้วเลื่อนไปทางขวามือบนนะครับจะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เนาะอ่าเมนูนี้ครับก็คือเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้ติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลาเลยเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ให้เราไปที่เมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ อ่าเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับจะติดต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือทางระบบ Android และ iOS นะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มฟ้านี้นะครับเพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยเนาะ อ่าถ้ามีแอปพลิเคชันนะครับจะสะดวกสบายต่อการใช้งานต่อคุณผู้ชมมากๆเลยเนาะอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ทดลองใช้งานกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ